ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่เป็นดวงของคุณในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเข้ามาแล้วนะคะสำหรับคนที่อยากชมคลิปนี้แปลว่าเป็นพลังงานของคุณสำหรับใครรู้สึกว่าไม่อยากชมปัดผ่านไปได้เลยแปลว่านี่ไม่ใช่ดวงของคุณนะคะ วันนี้พี่หมอน้ำหวานจะเปิดไพ่ให้3ใบ มาดูพลังงานดวงของคุณในวันนี้กันว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ บอกแบบนี้ก่อนว่าพลังงานของไพ่ยิปซีถ้าเปิดต่อหน้าใครมักจะกลายเป็นเรื่องจริงนะคะ เพราะฉะนั้นการรับชมคลิปนี้อาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดให้เลยก็แล้วกันตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะ บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่คุณนับถือนะว่าไพ่อยากสื่ออะไรกับคุณในวันนี้นะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยไพ่ใบแรกว้าว Page of the Pentacle เด็กถือเหรียญนะคะ ช่วงนี้คุณมีลูกน้องบริวารที่ดี มีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ ลูกน้องบริวารจะทำเงินให้กับคุณนะคะ ช่วงนี้บอกเลยว่าจะมีคนอายุน้อยมาวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการดีลงาน ไม่ว่าจะเป็นการตกลงเรื่องงาน หรือดีลเรื่องการเงินหรืออะไรก็แล้ว แต่ธุรกรรมทำเอกสารอะไรก็แล้ว แต่จะมีคนอายุน้อยลักษณะเป็นผู้ชายนะคะ มาดำเนินเรื่องให้คุณและการดำเนินเรื่องนั้นๆ จะสำเร็จจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ และคนอายุน้อยยืมเงินคุณไปทวงถามจะได้คืนด้วยนะคะ ลูกน้องบริวารดีมากๆไพ่แบบนี้คุณจะได้นะคะ เงินกลับคืนมาด้วยนะ แล้วก็ได้เงินจากตัวรายได้หรือการทำเงินจากลูกน้องบริวารทำให้กับคุณด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้ไปดูใบที่2กันพลังงานของไพ่อยากบอกอะไรนะ ใบที่2ใบที่2ไพ่บอกว้าววันนี้บอกเลยว่าได้เงินนะไพ่6เหรียญวันนี้หยิบจับทำอะไรเห็นเงินเห็นกำไรค้าขายดี รอคอยเงินอยู่จะได้เงินและสำเร็จค่ะ จะมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามานะในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ ตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จเลยทีเดียวนะไพ่ใบที่2เนี่ยนะคะ ถือว่าดีมากๆนะคะเนาะแล้วก็วันนี้นะคะทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่เรื่องการเงินสำเร็จค่ะโอเค ไปใบถัดไปนะคะ ใบที่3มาดูพลังงานกันใบที่3ไพ่อยากบอกอะไรนะ ใบสุดท้ายนะคะ ใบที่3ว้าว9ไม้เท้าการงานวันนี้ดีมากๆใครลงทุนทำธุรกิจอะไรเห็นกำไร การค้าขายนี่ดีมากๆเลย แล้วก็การงานนี่บอกเลยช่วงนี้เหนื่อย แต่ผลตอบรับหรือตัวเงินตัวรายได้ถือว่าดีถือว่าว้าวมากๆนะวันนี้ค้าขายดีใครทำงานลงทุนค้าขายธุรกิจหยิบจับดีเลิศได้เงินเห็นเงินเห็นกำไร แต่งานเหนื่อยหน่อยนะต้องอดทน แต่งานเหนื่อยไม่เป็นไรหรอกเหนื่อยแต่เห็นเงินเห็นตัวกำไรก็ถือว่าโอเค ถือว่าดีมากๆนะคะ การงานดีเลยทีเดียว มีการขยับขยายด้วยวันนี้ปรับเปลี่ยนปรับปรุงเรื่องงานถือว่าดีนะคะ ใครเข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะคะ พี่หมอเปิดไพ่ทั้ง3ใบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน เพราะว่าเราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ